โอเค ได้เวลาจากผู้จัดงานด้วยนะ ต้องเป็นแบบไหนวะเจ้าของในไอเลิฟ เอาละ เดี๋ยวจัดการให้ เดี๋ยวแกล้งก่อนสิ เฮ้ย จัด นี่ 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 อ้าย เจ็บ เจ็บ อ้า ตายแล้ว พระเจ้า ไอ้เหี้ย ต้องเป็นแบบนี้ได้ไหมเนี่ย โอ้ เฮ้ย อ่ะ กูเจ็บ อ่ะ Oh my god โอ้ ตายแล้ว กูเตะตก เออ กูตบมาเลย เฮ้ย พี่หยุดเลย อย่าเข้ามา กูอย่าเข้ามา กูเข้ามาไม่ได้ ไอ้บ้า ไอ้สัตว์ ไอ้หีแม่งโคตรตาย เออ โคตรหาพ่อมึงอะ เฮ้ย เดี๋ยวแกล้งดูสิ แกล้ง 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 เฮ้ย นี่ ฮ่าฮ่า เอา เดี๋ยวกูดึกใส่แม่ง ยา ไอ้บ้า โคตรยาโยนใส่หาพ่อมึงอะ อ้าว โอ้ย ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ อย่าถือโค้ดกู ไว้ วิ่ง อ้า โอ้ย ไป ช่วยกูด้วย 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 ว้าย My God โอ้ย พี่ โอ้ย ตายแล้ว ตาย ตาย ตาย